बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา ซึ่งเป็นความสำคัญที่ให้ ระลึกถึง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ บางคนก็ คิดได้นะบางคนก็ยังคิดไม่ได้นะก็ ตะเกียกตะกายทะเยอทะยานไป แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรสักอย่างนะชีวิตคนเราก็ เป็นอย่างนั้นฉะนั้นเราก็อย่าประมาท นะประมาทในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เหมือนว่า สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่ เรารู้เนี่ย นะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ยิ่งเวลาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดไปละ เดี๋ยวก็เกิดใหม่เดี๋ยวก็หายไปอีก นะมีความเกิดขึ้นมีความ เสื่อมไปเป็นธรรมดา มันเกิดขึ้นอย่างนี้อยู่ตลอด นะอย่าไปประมาท จริงๆแต่ละขณะเนี่ยถ้าไม่ ไม่หลงรู้เนี่ย ตื่นจากความรู้ที่มีอยู่เนี่ยในโลกนี่แหละหรือความรู้ที่มีในธรรมะที่เราเรียกว่าเรารู้ธรรมะ ตื่นรู้จากสิ่งที่รู้ซะ มันก็จะค่อยๆลด นะ เพราะอะไรเพราะเห็นสิ่งที่มีจริงว่าโอ้มันเกิด มันดับมันเปลี่ยน มันไม่ได้มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ได้มีนู่นมีนี่แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าสภาพธรรมหรือรูปธรรมนามธรรม มันก็ยังเกิดดับนับไม่ถ้วนแต่ละขณะอย่างเงี้ย แล้วอะไรมันจะไปเกาะไปยึดนะมันก็ว่างเปล่าอยู่แล้วแต่ความหลงคิดว่าเรารู้ก็เลยหลงรู้อยู่ตรงนั้น เลยติดข้องอยู่ ยึดถือ ไปมีอุปทานใน ในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ ก็เลยหนักไปเรื่อย นะแทนที่จะเบา ก็กลับไม่เบา เหมือนที่ยกตัวอย่างเรื่องเวลา บางคนใช้เวลาไป เยอะ แต่ใช้เวลา อยู่กับสิ่งที่ไม่เป็นสาระเนี่ย คิดในสิ่งที่ไร้สาระ ซึ่ง มันเป็นพิษ นะ มันเป็นพิษกับ กับร่างกายกับจิตใจ เนี่ยมันทุกข์ มันอยู่ไม่สุข เราก็จะเห็นว่าเออบางครั้งเนี่ยเราใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ บางครั้งก็เป็นทุกข์ แต่เวลาที่ เราคิดดีเนี่ยเออมันก็ เป็นอีกแบบหนึ่ง คิดไปแล้วมันมันโปร่ง มันโล่ง มันเบา นะ มันสบาย คือถ้าเราคิดอะไร พูดอะไรทำอะไรที่มันเป็นบุญเนี่ย มันเป็นที่มาของความสุข นะบางท่านก็บอกว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุขนะ ถ้าบุญเป็นชื่อของเหตุ ก็เหตุที่จะทำให้มันมีความสุขเนี่ย บุญนั้นจะต้อง เป็นธรรมชาติที่ ชำระ คำว่าชำระก็คือ ชำระสิ่งสกปรก ชำระล้าง สิ่งสกปรกในภายในจิตใจ คือ ความโลภความโกรธความหลงพวกนี้ชำระ หรือจิตที่มันขุ่นมันมัวอยู่ พอมันเป็นบุญแล้วเนี่ยมันก็ ขจัดปัดเป่าให้มัน ผ่องใส ดังนั้นบางครั้งเนี่ย เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็มีโอกาสจะให้ได้ นะ ให้ได้ทั้งสิ่งที่เป็นวัตถุถ้าเรามีให้ สิ่งที่ เป็นนามธรรมนะบางครั้งก็ให้ได้ ให้ความรักให้ความเมตตานะให้ความปรารถนาดี ให้คำพูด ที่เป็นขวัญเป็นกำลังใจ นะให้คนใกล้หรือคนไกลก็แล้วแต่ ได้ยินได้ฟังแล้วก็รู้สึก มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังใจ นั่นก็เป็นการให้ มันก็วนไปวนมากิเลสกรรมวิบาก กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม ทำกรรมก็ได้รับผลของกรรม ก็หลงไปทำอีกก็วนไปวนมาก็เรียกว่าวัฏฏะ วัฏฏะสงสารหรือวัฏฏะทุกข์ ถ้ามองดูช่วงสั้นๆก็วัฏฏะทุกข์มันวนมาทุกข์อีกแล้ว วนมาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เหมือนสัญญาที่มันจำเห็นไหมถ้าเราติดข้องเนี่ยอุ๊ย วนมาให้คิดอีกแล้ว วนมาให้เจ็บอีกแล้ว ถ้าแค่จำเนี่ย มันจะเจ็บทำไมมันไม่เจ็บมันก็แค่จำ แต่ถ้านำไปปรุงแต่ง อีกเรื่องแล้ว มันก็อาจจะย้อนมาทำให้เราเป็นทุกข์ได้อีก มันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยหรือสิ่งที่เราจำเนี่ยเมื่อมันเกิดดับหรือมันอาจจะย้อนมาเราให้ให้เรารู้สึกเอ๊ะมีความสุขอีกแล้ว มันเหมือนขยะที่ไม่มีวันหมด บางครั้งก็เลยได้คิดโอ้ชีวิตเนี่ยมันแค่นี้เอง ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราสุขภาพ ไม่ดีขึ้นมาหรือเป็นอะไรไปเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเนี่ย หามาทั้งชีวิตก็ยังไม่ได้ใช้เลย บ้านที่ซื้อไว้ก็ยังไม่ได้นอนหรือบางคนซื้อรถไว้เยอะแยะ ยังขับไม่หมดเลย ยังไม่นั่งไม่หมดซื้อไว้เฉยๆเองก็มี มันถึงได้คิดนะบางคนแต่บางคนก็คิดได้ บางคนคิดได้บางคนคิดไม่ได้ แต่ถ้าเราสั่งสมอย่างที่บอกให้ฟังเนี่ยนะสั่งสมสิ่งเหล่านี้เราอยู่กับสิ่งที่มีจริงในแต่ละขณะเห็นเกิดเห็นเสื่อมอยู่ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่จิตใจมันก็ไม่แน่นอนทำอะไรก็มีสติเรื่อยๆมันจะคิดออกบอกได้ว่าอะไร คือสิ่งที่แท้จริง สะสมปัญญาความเห็นถูก ความเข้าใจถูก และมีโอกาสได้ปฏิบัติ ในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ หายาก ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ถ้าบุคคลคนนั้นเนี่ย ไม่ประมาทก็เหมือนมีโอกาส แต่ถ้าเป็นผู้ประมาทอยู่ โอกาสต่างๆก็อาจจะผ่านไป ผ่านไปเรื่อยๆเหมือนเวลาที่ผ่านไปนั่นแหละ